7 อันดับตัวละครในมังงะที่จิตป่วยที่สุด 7. ชิการากิ โทมุระจากเรื่อง My Hero Academia คือคนที่พังจากบาดแผลในวัยเด็ก เมื่อโดนกระตุ้นจะหลุดสติอย่างรุนแรง มีภาวะแยกจิตชั่วขณะ ทำให้พฤติกรรมรุนแรงไม่สามารถควบคุมได้ 6. ฮิโซกะจาก Hunter x Hunter ไม่ได้หลุดเพราะบาดแผล แต่เลือกใช้ความรุนแรงด้วยสติอย่างจงใจ เขาเย็นชาไม่รู้สึกผิด และสนุกกับการต่อสู้ถึงขั้นทำร้ายชีวิตคน 5. กริฟฟิธจาก Berserk เป็นตัวอย่างของคนที่ยอมแลกศีลธรรมเพื่อความฝัน เขาตัดใจทำสิ่งโหดร้ายเพื่อเป้าหมาย ด้วยความเชื่อว่าความฝันของเขายิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่ง 4. ไลท์ยางามิจากเดธโน้ตใช้เหตุผลแบบขาวดำเพื่อชำระโลก เขาฆ่าคนด้วยตรรกะล้วนๆ ลดทอนชีวิตมนุษย์ให้กลายเป็นตัวเลขที่ต้องกำจัด 3. โดฟลามิงโกจากวันพีซไม่ได้แค่ฆ่าแต่สร้างระบบกดขี่ด้วยความกลัว เขาใช้ความรุนแรงเป็นเกม และสนุกกับการเห็นคนเจ็บปวด 2. เอเรนเยเกอร์จากผ่าพิภพไททัน ตัดสินใจทำลายล้างโลกทั้งใบเพื่อหยุดวงจรความเจ็บปวด เขาแบกทั้งความแค้นและอุดมการณ์ไว้ในใจ จนกลายเป็นผู้ทำลายทุกสิ่งอย่างมีเหตุผลของตัวเอง 1. โยฮันไลเบิร์ตจากมอนสเตอร์ ไม่ได้ฆ่าด้วยมือตัวเอง แต่ใช้คำพูดและความคิดควบคุมคนให้ฆ่ากันเอง เขาเงียบสุขุมแต่เยือกเย็น จนเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอาวุธสังหารได้อย่างน่าขนลุก